สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่28พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่7ที่ข้าพเจ้าสิรินทิพย์ลีลาประเสริฐรหัส342ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศ และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสาธุสมันตาจักวาเลสุอัตระคัจฉันตุเทวตาสัต ธรรมังมุนิลาชัสาสุนันตุสักขโมคทังสักเกาเมจะรูเปขิริสิคารัตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตารุวันคาหาเนเเคหาวัฒุมหิเเคเต ภมมาเจยันตุเทวาชรธรวิสเมยักขะคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนัางสาธโวเมสุนันตูธรรมสวรรคารอายามภาทันตา ธรรมสวนรคารโอยยามพะทันตาธรรมสวนรคารโอยยามพะทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมบธัสะพุทธังสารนังคาชามิธัมมังสารนังคาชามิสังฆังสารนังคาชามิตุติยัมปีพุทธังสารนังคาชามิตุติยัมปีธัมมังสารนังคาชามิ ทุติยมปีสังขังสารนังคาชามีตาติยมปีพุทธังสารนังคาชามีตาติยมปีทำมังสารนังคาชามีตาติยมปีสังขังสารนังคาชามี นาทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสาจวัชเนะโสทิเตโหตุสะพะทานาทิเมสารนังอันยังทมโมเมสาระนังวรังเอเตนะสาจวัชเนะโสทิเตโหตุสะพะทานาทิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสาจวัชเนะโสทิเตโหตุสะพะทา